สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะต่ายจะมาพาทุกคนนะคะมาออกกำลังกายนะคะ เฟิร์มกระชับหัวไหล่นะคะ ใครที่เวลาใส่เสื้อแขนกุดหรือว่าเสื้อสายเดี่ยวแล้วไม่มั่นใจในตัวเองนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเพิ่มความมั่นใจโดยการออกกำลังกายนะคะ ให้แขนของเราเนี่ยนะคะ เรียวสวยหัวไหล่กลมๆนะคะถ้าใครพร้อมแล้วนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ ท่าแรกนะคะเราจะเรียกว่าท่า shoulder press นะคะท่านี้จะได้บริเวณหัวไหล่ทางด้าน ข้างบริเวณนี้นะคะ สำหรับใครที่เพิ่งเริ่มต้นนะคะ ก็ไม่ต้องใส่เวทเยอะนะคะ อาจจะเริ่มสัก 1-2 กิโล วันนี้ต่ายจะใช้ 5 กิโลนะคะ ถ้าเริ่มต้นนะคะให้ทุกคนยกเวทขึ้นมาแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้ หัวไหล่ของเราเนี่ยไม่เบะออกไปนี้เกินไปนะคะ ไม่เอานะคะ อันนี้จะเจ็บไหล่ ให้เรางุ้มเข้ามาเล็กน้อยประมาณ 10 องศาประมาณนี้นะคะ แล้วก็ค้างอยู่ที่ 90 องศา จากนั้นเกร็งหน้าท้อง เกร็งหัวไหล่ยกขึ้นป่องปาก หายใจออก ลงหายใจเข้า ขึ้นหายใจออก ลงหายใจเข้านะคะ ไปค่ะ 10 ทีค่ะทุกคน 3 4 5 6 7 8 9 10อันนี้ต่ายใช้ 5 กิโลนะคะ ก็จะหนักนิดนึงนะคะพักแป๊บนึงนะคะ ใช้เวลาพักกันประมาณ 30 วินาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะต่อกันเซตที่2นะคะ ทำไมเราต้องพักระหว่างเซตทุกคนทราบไหมคะ การที่พักระหว่างเซตเนี่ยมีประโยชน์ตรงที่ให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยที่มันหดตัวเยอะๆเมื่อกี้นะคะ ให้มันมีการคลายตัวออก เพื่อที่จะให้มีช่วงมุมการเคลื่อนไหว ที่จะให้มันหดตัวได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกครั้งหนึ่งตอนที่เราเล่นเซตที่2โอเคไหมคะ แต่ถ้าเราเนี่ยไม่มีช่วงพักเลย มันก็จะหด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 ไม่มีการคลึงลูกไปอยู่ที่ท่าในช่วงมุมของการเคลื่อนไหวที่มันจะเคลื่อนไหวได้เต็มที่โอเคไหมคะน่าจะ 30 วินาทีเสร็จแล้ว ต่อนะคะเซตที่2มาค่ะ ไปค่ะทุกคนฮึบ ต่ายจะขอ 10 ครั้งนิดนึงนะคะ เพราะว่า มันค่อนข้างหนักนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดใครใช้น้ำหนักเบา 2 กิโล 3 กิโลก็ทำ 12 ครั้งไปได้นะคะ 2 3 4 5 เดี๋ยวต่ายทำ 12 เลยดีกว่าเนาะ เพิ่มความยากให้ตัวเอง 6 7 อย่าลืมนะคะ ไหล่ไม่แบะนะคะ เดี๋ยวต่ายทำด้านข้างให้ดู 8 9 10 อีก2ทีค่ะทุกคน 11 12 เย้ เก่งมาก เก่งมากค่ะโอเคเซตที่2เสร็จแล้วพักให้กล้ามเนื้อมันคลายยืดเหยียดยาวออกมาในช่วงเรนจ์ของมันนิดนึงนะคะทุกคนจะต้องรู้สึกบริเวณหัวไหล่ตรงกลางบริเวณนี้นะคะ ก็จะถูกต้องนะคะพักแป๊บนึง แล้วเราจะต่อเซตที่3กันค่ะเซตสุดท้ายนะคะ วันนี้เรามีท่ามาประมาณ6ท่านะคะ6ท่าแล้วเราขอเช็คแป๊บนึงนะคะใช่6ท่าเย่ นี่ท่าแรกของเราอยู่เลยนะคะ ได้ทั้งแขนทั้งหัวไหล่แน่นอนค่ะวันนี้ มาค่ะเซตสุดท้ายนะคะ12ครั้งเหมือนเดิม ไปพร้อมไหมคะ ทีละข้างก็ได้นะคะทุกคนฮึบแบบนี้โอเคอย่าลืมนะคะหัวไหล่ไม่แบะ หัวไหล่ไม่อย่างนี้ไม่เอานะเดี๋ยวปวดไหล่เกร็งหน้าท้องไว้ตลอดเวลานะคะ90องศาโอเคไหมพร้อมแล้วไปค่ะ1 2 3 4ขึ้นช้าลงช้านะคะ ไม่กระชากนะคะ6อีกนิดเดียวค่ะ7 8 9 10 11 12เย้ โอ้ สุดยอดมากค่ะทุกคน ต่อไปท่าที่2ของเรานะคะเรียกว่าท่า lateral raise นะคะท่า lateral raise ก็จะได้หัวไหล่ทางด้านข้างตรงนี้เหมือนกันนะคะถ้าพร้อมแล้วนะคะทุกคนเอาดัมเบลขึ้นมา ใครที่เพิ่งเริ่มต้นอย่าเพิ่งหนักนะคะเอาสัก2กิโลก่อนก็ได้นะเดี๋ยวแต่วันนี้แต่ลอง5กิโลดูนะคะมาค่ะทุกคนต้องทำได้นะคะไปค่ะ10ครั้งเหมือนเดิมนะคะพร้อมไหมคะกางแขนขึ้นมาด้านข้างนะคะ ใครที่ กลัวปวดหลังนะคะอาจจะหย่อนเข่าเล็กน้อยนะคะให้รู้สึกหลังไม่ตึงพร้อมไหมคะพร้อมแล้วไปค่ะด้านข้างนะคะ1งอข้อศอกเล็กน้อยนะคะ2 3งอศอกเล็กน้อย4 5 10ทีไปค่ะ6อันนี้ใส่ใช้5กิโลนะ7 8 9อีกทีเดียว10เย้ เก่งมากค่ะ พักแป๊บหนึ่งนะคะเหมือนเดิม30วินาทีแล้วก็จะไปต่อกันนะคะที่เซตที่2เก่งมากค่ะทุกคนสุดยอด ใช้เวลาไม่นานนะคะ การออกกำลังกายเล่นเวทเนี่ยไม่ควรเกิน 45 นาทีถึง 1 ชั่วโมงนะคะ ไม่งั้นกล้ามเนื้อมันจะล้าเกินไป แล้วก็ ประสิทธิภาพในการหดตัวในการยกเนี่ยก็จะ ไม่เต็มที่นะคะ มาค่ะ เซตที่ 2 ของเรา พร้อมไหมคะ พร้อมแล้วเกร็งหน้าท้อง หย่อนเข่าได้เล็กน้อย งอศอกได้เล็กน้อย พร้อมแล้ว ไปค่ะ 1 2 ลงหายใจเข้า ขึ้นหายใจออก ทีเดียวค่ะ โอ้ my god นี่หนักนะคะสำหรับไต่ แต่ว่าในยิมนี้มันมีแค่ 5 กิโลแล้วก็ 2.5 กิโลนะคะ ต่ายไม่มีทางเลือกนะคะ ต่ายต้องใช้ 5 กิโล พักแป๊บนึงนะคะทุกคน รู้สึกไม่เมื่อย ต้นแขนทางด้านนอกตรงนี้ไหมคะ พักแป๊บหนึ่งนะคะ 30 วินาที เราก็จะไปต่อกันเซตสุดท้ายของเรานะคะ ถ้าใครที่ ใช้น้ำหนักเบาก็ทำ 1-2 ทีเหมือนเดิมนะคะ ใครใช้น้ำหนักเหมือนต่าย 5 กิโลนี้ก็ 10 ทีก็ ไปแล้วนะคะ พร้อมไหม มาค่ะ เซตสุดท้ายของเรา พร้อมไหมคะ 1 2 3 10ไหวไหมคะทุกคน ไปครบแล้วค่ะ 3 เซตของเรานะคะ พักแป๊บนึงนะคะท่าต่อไปนะคะเป็นท่าที่เรียกว่า front raise นะคะ front raise ก็จะได้กล้ามเนื้อบริเวณด้านหน้าตรงนี้นะคะ anterior deltoid นะคะ front deltoid ตรงนี้โอเคไหมคะมาค่ะทุกคน 5 โลเหมือนเดิมไหมต่ายมาต่ายจะวันนี้แต่จะฟิตนะคะแต่ใช้ 5 กิโลหมดเลยนะคะลองดูกันนะคะ ท่านี้ง่ายๆนะคะแค่ยก <coughs> แขนขึ้นไปด้านหน้าแต่ว่าให้ทำสลับกันนะคะ เพราะว่าถ้าเราทำสองข้างปุ๊บ มันอาจจะหงายหลังได้นะคะถ้าสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นโอเคไหมคะเราทำสลับกันก็ได้นะคะแต่เราจะทำทั้งหมดข้างละ10 ครั้งนะคะพร้อมแล้วไปค่ะ งอศอกได้เล็กน้อยนะคะทุกคน 2ยกแค่นี้พอไม่ต้องสูงมาก แค่ให้เลย 90 องศามาเล็กน้อย 4 แค่นี้ไต่ก็ร้าวแล้วค่ะทุกคน ทุกคนร้าวเหมือนต่ายไหมคะ 5 6หัวไหล่ด้านหน้าต้องรู้สึกนะคะ 7เก่งท้องไว้ค่ะ 8 9อีกทีเดียว 10เย้ โอ้สุดยอดอ่ะลืมข้างนี้ยังไม่10เลยฮึบ ตลกนะคะเหมือนมาเล่นตลก พักแป๊บนึงนะคะให้กล้ามเนื้อมันมีการ คลายคืนรูปก่อนนะคะแล้วก็เซตที่2ของเราโอเคไหมคะ พักแป๊บนึง หายใจ เวลาหายใจนะคะเวลาออกกำลังกายพยายามหายใจลึกๆทางจมูก หายใจออกเป่าปากออกช้าๆนี่เป็นการหลักการหายใจที่ถูกต้องตามหลักการ breathing exercise เลยนะคะคือหายใจเข้าทางจมูก หายใจออกเป่าปากช้าๆต้องทำปากจู๋ด้วยนะคะทุกคน แบบนี้นะ มาต่อค่ะเซตที่2 front raise ของเราเหมือนเดิมนะคะ anterior deltoid พร้อมไหมคะศอกงอได้เล็กน้อยโอเคไหมคะเกร็งหน้าท้องด้วยตลอดเวลาพร้อมแล้วไปค่ะ 1 2 3 4หายใจออกตอนออกแรงนะคะ 5 6 7วางเบาๆนะคะไม่กระชาก 8 เฮ้ย 9ทีเดียว 10 Oh my god พักนะคะ เก่งมากค่ะทุกคน เก่งเก่งเก่ง พักหายใจแป๊บนึงนะคะ นี่ทุกคนอาจจะสงสัยว่า ใช้น้ำหนักหนักมากๆเนี่ยกับเบาๆเนี่ยมันต่างกันยังไงโอเคไหมคะ ถ้าเราใช้น้ำหนักหนักมากๆเนี่ยมันเป็นการเพิ่มความแข็งแรงโอเคไหมคะและก็เพิ่มขนาดของกล้ามเนื้อส่วนถ้าใครที่ ไม่ชอบให้ตัวเองดูมีกล้ามเนื้อชัดๆอยากแค่กระชับให้ไขมันหายก็ใช้น้ำหนักเบาๆนะคะมันจะมีเทคนิควิธีการเลือกเวทอยู่เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปแยกนะคะถ้าใครอยากให้ต่ายทำคลิปแยกวิธีการเลือกน้ำหนักเลือกเวทคอมเมนต์บอกด้านล่างด้วยนะคะต่ายจะได้ทำให้นะคะโอเค มาค่ะ เซตสุดท้ายของเราค่ะทุกคน พร้อมไหมคะ หายใจเข้าเก่งหน้าท้องหายใจออกเป่าปากยกแขนขึ้นไปค่ะ 1 2 3 4ถ้าอยากพร้อมกันได้ก็พร้อมกันนะคะแบบนี้5นะมันจะหนักขึ้น6เราต้องทรงตัวไว้ด้วย7 8 9ทีเดียวค่ะทุกคน10โอ้ สุดยอดมาก3เซตแล้วนะคะ สุดๆไปเลย ต่อไป ท่าที่4ของเราเรียกว่าท่า reverse fly นะคะ reverse fly เมื่อกี้เราได้ กล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านหน้าด้านข้างด้านข้างตรงนี้ไปแล้วด้านหน้าไปแล้วต่อไปด้านหลังใครที่ชอบมีแขนห้อยๆตรงนี้นะคะแต่ก็ยังมีอยู่นะคะทุกคนก็ยังไม่ได้ perfect อะไรถูกไหมคะก็เดี๋ยวเราจะมา กระชับแขนช่วงนี้กันโอเคไหมคะถ้ามัดนี้เรียกว่า posterior deltoid นะคะถ้าเริ่มต้นนะคะทุกคนจะต้อง กางเท้าออกให้ช่วงกว้างเท่ากับหัวไหล่โอเคไหมคะเท่ากับหัวไหล่ดันก้นไปข้างหลังโอเคไหมคะไม่แทงเข่าไม่เอานะคะดันก้นไปข้างหลังนะคะจากนั้นนะคะเปิดแขนยกศอกขึ้นด้วยนะคะงอศอกเล็กน้อย ขึ้นทางด้านข้างแบบนี้โอเคไหมคะทิศทางของแขนจะเป็นการเฉียงไปทางด้านหน้าเปิดออกไปทางด้านข้างเราจะรู้สึกบริเวณ <coughs> posterior deltoid หรือหลังแขนที่ต่ายทำให้ดูเมื่อกี้นะคะ แบบนี้นะคะไปเลยค่ะ3 4 5สูงๆค่ะ6 7รู้สึกไหมคะหลังแขน8 9ทีเลยค่ะ10โอ้ทุกคนสุดยอดมาก หลังแขนเราไหมคะ ถ้าทำถูกมันจะรู้สึกบริเวณนี้เลยนะแต่รู้สึกนะคะทุกคนอย่าลืม ทิศทางทำไมอยู่ที่เสียงหาย มันจะไม่ใช่ทิศทางแบบอย่างนี้เพราะว่าถ้าเราไปตรงกลางตรงๆเนี่ยมันก็จะเป็น lateral raise เป็นด้านข้างถูกไหมคะอันนี้มันจะเป็นไปข้างหน้าเล็กน้อยเห็นไหมคะไปข้างหน้าผสมด้านข้าง นิดหนึ่งนะคะเหมือนวิ่งเหมือนเราเซแบบชัยโยเฮ้อย่างเงี้ยโอเคไหมคะ <coughs> ทำไมอยู่ดีๆเสียงหาย <laughs> ขอโทษด้วยนะคะมาค่ะต่อไป เซตที่2ของเรานะคะ ช่วงกว้างเท่ากับช่วงกว้างของ หัวไหล่นะคะจากนั้นดันก้นข้างหลังไม่แทงเข่าไม่ใช่นะคะจากนั้นนะคะข้อศอกงอเล็กน้อยเห็นไหมแต่ขับไปขยับมาอยู่กลางกล้องนิดนึง จากนั้นพร้อมแล้วไปค่ะ1หายใจเข้าตอนลงตอนขึ้นหายใจออก2 10ทีนะคะ3 4 5หลังแขนต้องรู้สึกนะคะ6 9 10 เป็นไงบ้างคะ รู้สึกกันหรือเปล่า ของต่ายนี่คือร้าวๆเลยนะคะทุกคน พักแป๊บนึงนะคะ พักแป๊บนึง แล้วเราก็จะเซตสุดท้ายของเราโอเคไหมคะแล้วก็เปลี่ยนท่า วันนี้ทุกคนได้หลายเทคนิคเลยนะเทคนิคการหายใจถูกไหมคะ หายใจตอนไหนทำไมมันเหนื่อยจังเลยมันรู้สึกหายใจไม่ทันอย่าลืมค่ะหายใจออกตอนออกแรงท่องไว้อย่างนี้เลยนะคะ หายใจเข้าตอนผ่อนแรง หายใจออกตอนที่ตัวเองรู้สึกว่าได้ออกแรง โอเคไหมคะ กล้ามเนื้อจะได้ออกซิเจนนั้นไปใช้นะคะ มาค่ะ เซตสุดท้ายของเรานะคะเซตที่3พร้อมไหมคะจับท่า นะคะปลายเท้าช่องกว้างเท่ากับหัวไหล่ดันก้นไปข้างหลังนะคะ พร้อมแล้วนะคะ หายใจเข้า หายใจออก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เย้ทุกคน สุดยอดไปเลย เก่งมาก สุดยอดไปเลยค่ะ ผ่านไปแล้ว4ท่าแล้วใช่ไหมคะของเราเหลือแค่2ท่านะคะอีกแค่2ท่า ก็เสร็จแล้วนะเห็นไหมคะการออกกำลังกายส่วนบนเนี่ยไม่ได้ใช้เวลาเยอะเลยนะคะ เราไม่ต้องจำเป็นต้องออกกำลังกายเยอะเลยเราขอให้แค่ออกกำลังกายถูกจุดนะคะมันก็จะได้ประสิทธิภาพนะคะเห็นไหมคะ มาค่ะ สองท่าสุดท้ายนะคะท่าต่อไปเรียกว่า bicep curl โอเคไหมคะ bicep curl ก็ง่ายมากๆเลยนะทุกคนก็แค่ยืนนะคะถือดัมเบลแบบนี้นะคะหรือจะนั่งก็ได้นะคะทุกคน ทีนี้ ลืมบอกขอบอกก่อน bicep นะคะคือกล้ามเนื้อบริเวณนี้โอเคไหมคะ bi แปลว่า2โอเคไหมคะ2มันมี2หัวมันจะเกาะจับหัวไหล่อย่างเงี้ยนะคะลงมาที่บริเวณล่างๆตรงนี้มันทำหน้าที่ในการงอศอก นะคะเพราะฉะนั้น เราก็จะมา train กล้ามเนื้อ bicep กล้ามเนื้อมันนี้ถูกใช้งานตลอดเวลาเวลาหิ้วกระเป๋าอุ้มลูกยกของนี้จะใช้มัดนี้ตลอดมันก็เลยจะแข็งแรงเพราะฉะนั้นเราก็เลยจะใช้น้ำหนักที่หนักหนักหน่อยก็ได้นะคะไหล่ใช้5กิโลเท่าเดิมนะคะพร้อมไหมคะ fix หัวไหล่ไว้นะคะไหล่ไม่ยกแบบนี้ไม่เอานะคะอันนี้ไม่ถูกนะคะปล่อยไหล่ให้เฟิร์มๆแบบนี้หายใจเข้า เกร็งท้องหายใจออกมาค่ะ ถ้าใครยกพร้อมกันสองข้างได้ก็ สองข้างนะคะแบบนี้ โอเคเราสองข้างเลยประหยัดเวลา1 2 3แอบหนักนะ4 5 6 7เราจะทำดูด้านข้างให้ดูนะคะคลายให้สุด 8 9ขอ12ทีนะคะ10พอมัดที่แข็งแรงขออีก2ที11อีกทีเดียว12ทำไมแตกเหงื่อแตกขนาดนี้คะทุกคนเพราะว่าไม่ได้เปิดแอร์ใช่ไหมคะ ดูเหงื่อ ดูเหงื่อนะคะนี่คือเหงื่อจริงๆนะทุกคน โอเคค่ะ พักแป๊บนึงแต่ไปเปิดแอร์ด้วยนะคะ มาค่ะเซตที่2ก็ว่าหายใจไม่ออกนะคะลืมเปิดแอร์พร้อมไหมคะทุกคนพร้อมแล้วไปค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8ไม่เกร็งไหล่นะคะ9แขนแนบข้างลำตัวไว้5 10อีก2ทีค่ะ11อีกทีเดียว เย้ เก่งมาก เย้ เก่งมากทุกคนทำได้ยังไงเนี่ย สุดยอดมาก โอเค พักแป๊บนึงนะคะให้กล้ามเนื้อไบเซ็ปมันคลายตัวนิดนึงนะคะคืนรูปนะคะแล้วเดี๋ยวเราต่อเซตที่2กัน ไม่ใช่เซตที่2เซตที่3กดผิดนะคะ มาค่ะ เซตสุดท้าย มา พร้อมไหมคะ พร้อมแล้ว แขนชิดตัวไว้นะคะหัวไหล่ไม่เกร็งนะคะ หายใจเข้า หายใจออก 1 2 3ขอ12ทีนะคะ 4 5 6 7 8 9 11ทีเดียว12วู้สุดยอดเยี่ยม เยี่ยม เยี่ยมไปเลย ต่อไป ท่าสุดท้ายของเรานะคะท่าที่ 6 นะคะจะเป็น tricep kickback นะคะ tricep คือกล้ามเนื้อบริเวณด้านหลังตรงนี้นะคะทุกคนคนที่ชอบแขนห้อยๆนะคะท่านี้ต่ายชอบมากนะทุกคนเพราะว่าต่ายก็ต้องฝึกเพิ่มอยู่นะคะถ้าใครอยากจะทำ push up ได้นะคะ หรือใครอยากจะมีต้นแขนเรียวท่านี้ช่วยได้แน่นอนนะคะโอเคไหม เรียกว่าท่า tricep kickback นะคะ tricep kickback โอเค แบบนี้ต่ายจะใช้น้ำหนักไม่เยอะนะคะเพราะว่ามัดนี้เป็นมัดค่อนข้างเล็กคนที่เพิ่งเริ่มต้นใช้แค่ 1-2 กิโลกรัมก็พอแต่นี้ต่ายใช้ 2.5 โอเคไหมคะ ทำยังไงทำแบบนี้นะคะทุกคนเหมือนเดิมค่ะปลายเท้าช่วงกว้างเท่ากับหัวไหล่ ดันก้นไปข้างหลังเยอะๆดันก้นไปนะคะแต่ทำฝั่งนี้ดีกว่าแสงจะได้เห็นชัดๆนะคะ ดันก้นไปข้างหลังนะคะจากนั้นยกศอกขึ้นมาแบบนี้ สองข้างนะคะศอกขึ้นมาแบบนี้ศอกไม่กางออกแบบนี้นะคะผูกไว้แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ยกขึ้น แบบนี้นะคะไปค่ะ12ที2เกร็งท้องไว้นะคะหลังตรงหลังไม่ก้มแบบนี้นะคะ3เหยียดแค่ศอกนะคะ4งอศอกเหยียดศอกเห็นไหมศอกไต่ตั้งอยู่ตลอดเวลา5กำดัมเบลให้แน่น6เห็นไหมศอกไต่ไม่ตกลงมาอย่างนี้นะคะศอกตั้ง7ศอกตั้งค่ะศอกไม่ตก8 9ถึงท้อง10 11อีกทีเดียวค่ะ12 my god ร้าวๆเลยนะคะ พักแป๊บหนึ่งนะคะพักแป๊บหนึ่งทุกคนเก่งกันมากเลย ทำได้ยังไงเนี่ย พักประมาณ30 วินาทีเหมือนเดิมนะคะทำไมต่ายถึงเหงื่อเยอะ ขอซับเหงื่อแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค มาค่ะ เซตที่2ของเราเหมือนเดิมปลายเท้าปลายเท้าช่วงกว้างเท่ากับ หัวไหล่ดันก้นไปข้างหลังสวยๆหลังไม่งอหลังไม่แอ่นนะคะยกศอกขึ้นมากลางอากาศให้มันขนานกับพื้นแบบนี้นะคะจากนั้น1 2 3 4 ช้าๆนะคะ 5ไม่รีบไม่แกว่งไม่แกว่งนะคะ 6ไม่แกว่งไปแกว่งมานะเฟิร์ม 7ขึ้นแล้วค้างไว้สัก 1-2 วิ 8 9 10 11 12โอ้ยสุดยอด ทุกคนสุดยอดมาก เย้อีกแค่เซตเดียวค่ะทุกคน วันนี้เมื่อกี้ตอนก่อนเริ่มเล่นเราลืมวอร์มกันนิดนึงนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะหวังว่าทุกคนก็จะไม่มีใครรู้สึกเคล็ดนะคะหวังว่าจะอย่างนั้นนะคะถ้าเป็นไปได้แต่อยากให้กระตุ้นให้มีการ warm up ก่อนนะคะก็คือเป็นการเคลื่อนไหวข้อต่อหรือกล้ามเนื้อบริเวณที่เราจะ train นั่นแหละนะคะช่วยให้เลือดมันไหลเวียนไปบริเวณกล้ามเนื้อมันนั้นได้มากขึ้นโอเคไหมคะ เราจะได้มีแรงในการออกแรงนะคะ เพราะว่าเลือดมันพาออกซิเจนไปถูกไหมคะออกซิเจนก็คือพลังงานของกล้ามเนื้อโอเค มาค่ะ เซตสุดท้ายนะคะ ปลายเท้าแยกกว้างเท่ากับช่วงข้อของหัวไหล่นะคะดันก้นไปข้างหลังนะคะยกศอกขึ้นมาขนานกับพื้นพร้อมแล้วไปค่ะศอกแนบตัวไว้นะคะไม่กางออกนะ1 2ขึ้นช้าลงช้าค้าง1 2 3ค้าง1 2 4ค้าง1 2 5 6 7 8 9 10 11สุดท้ายค่ะ12 My God เก่งมากค่ะทุกคนสุดยอดไปเลย High five high five โอเค เสร็จแล้วนะคะยืดกล้ามเนื้อนิดนึงนะคะทุกคนเป็นการคลายเส้นนะคะสักแป๊บหนึ่งนะคะมาค่ะดึงศอกแบบนี้นะคะช่วยยืด stretch มัดที่เราฝึกไปเมื่อกี้นะคะคลายกล้ามเนื้อไตรเซปนิดนึงนะคะทำไมต้องคลายกล้ามเนื้อคะทุกคนก็เพื่อให้นะคะ กล้ามเนื้อที่มันหดตัวเยอะๆเมื่อกี้จนมันเหมือนจะเป็นตะคริวเนี่ยให้มันมีการช่วยเขาในการยืดเหยียดยาวออกกลับคืนสู่ มุมการเคลื่อนไหวปกติของเขาโอเคไหมคะ สำหรับข้างนะคะค้างไว้สักประมาณ20วินาทีโอเคไหมคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 13 14 15 16 18 19 20โอเค ท่าต่อไปนะคะเด็กย่านนี้นะคะ หัวไหล่ ขนานตรงกันกับหัวไหล่อย่างนี้นะคะแขนนะคะ หายใจเข้าหายใจออกแขนตรงนี้ก็ต้องดันเพื่อนให้ชิดตัวไว้ twist ไปทางด้านตรงข้ามนะคะ 5 6 7 8 9 10 11 12ยกไว้ค่ะยกไหล่ไว้13 14 15 16 17 18 19 20สลับข้างนะคะไปค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20มือคล้องกันข้างหลังแบบนี้ stretch ไปนะคะยืดหัวไหล่ทางด้านหน้านิดนึงนะคะ มือเป็นลูกถ้วยแบบนี้นะคะแล้วก็ยืดไปข้างหลังเยอะเปิดหัวไหล่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ยืดหัวไหล่ทางด้านบ่านิดนึงนะคะทุกคนมาค่ะมือไขว้หลังฟิกหัวไหล่ไว้ไม่ยกตามนะคะ20 วินาทีค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ทำไมไต่นับเร็วจังเลยเพราะว่ากลัวว่าจะเสียเวลาทุกคนนะ ถ้าใครอยากนับช้าๆก็ได้หรือว่าจะทำเพิ่ม 2-3 รอบก็ได้นะคะอันนี้คลิปนี้แต่ทำเป็นตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะคะหัวไหล่ไม่งอตัวไม่งอตามนี้นะคะเอียงแค่ศีรษะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 เย้ กลับช้าๆนะทุกคนอย่าเหวี่ยงนะคะครบแล้วนะคะสำหรับวันนี้ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะคะกดติดตามกด Subscribe นะคะถ้าใครดูผ่าน YouTube นะคะถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็แชร์ไว้ทำตามย้อนหลังได้นะคะอย่าลืมกดหัวใจเป็นกำลังใจให้ต่ายด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าอยากได้คลิปอะไรอย่าลืมคอมเมนต์บอกต่ายด้วยค่ะบ๊ายบายขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงหุ่นดีค่ะบ๊ายบายค่ะ